โอเคครับ สวัสดีครับ พบกับเราเช่นเคยนะครับ ดนวัตโรงกลึงวันนี้จะพาเพื่อนๆสมาชิกนะครับ มาดู ปั๊ม DC60 นะครับ ซึ่งทางร้านเราได้ทำการ Modify นะครับ ตัวนี้เป็นตัวต้นแบบนะครับ เป็นตัวต้นแบบแล้วก็เป็นการ Modify ด้านในนะครับ ส่วนด้านนอกก็จะเป็นการ Modify ของตัว ปั๊มชาร์จนะครับ ใส่ DC70 นะครับ แล้วก็ใส่กรองนะครับ เป็นตัวของ 70 หรือว่าของ 95 นะครับ ส่วนด้านในเราก็ทำการ Modify นะครับ 2-3 จุดนะครับ ซึ่งข้อมูลตรงนี้ไม่สามารถ เปิดเผยได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวต้นแบบนะครับ ตัว DC60 เราจะทำการทดลอง กับการทำงานจริงนะครับ ซึ่งเราจะเอาไปให้ลูกค้าทดลองให้นะครับ มีลูกค้าที่จะอาสา นำปั๊มตัวนี้ไปทดลองในฤดูกาลนี้นะครับ ซึ่งจะไปเกี่ยวดูถ้าผ่านก็คือฤดูกาลหน้าเนี่ยเราจะทำตัวนี้เป็นตัว Modify นะครับของDC60 นะครับ คลิปวิดีโอตัวนี้นะครับจะเป็นการจำลอง Simulation นะครับระบบการทำงานของ ระบบการทำงานระบบการส่งกำลังของ แบบ hydromatic นะครับที่มีปั๊มไฮดรอลิก แบบคงที่หรือแบบแปรผันนะครับ แล้วก็ การทำงานรวมกันกับมอเตอร์แบบคงที่หรือแบบแปรผันทำให้มีช่วงความเร็วแล้วก็แรงเบียดของมอเตอร์ขยายตัวออกไปนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ได้การสนับสนุนจาก เจ้าของคลิปนะครับ ซึ่งสามารถ ที่ให้ความร่วมมือนะครับ เอาคลิปนี้มาให้กับ ทางร้านเรานะครับ เพื่อทำการวิจัยนะครับ ศึกษาร่วมมือกันนะครับ ว่าหลักการทำงานของปั๊ม HST ของคูโบต้านี้ มีหลักการทำงานแบบไหนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นภาพการจำลองนะครับ Simulation ในการทำงานของตัวปั๊มนะครับ ตัวปั๊ม ตัวนี้ก็คือ เป็นการจำลองทำงานจริงของตัวปั๊ม ซึ่งตัวปั๊ม HST ของคูโบต้าเนี่ยหลักการทำงานก็คือจะโยก เดินหน้าถอยหลังนะครับ ก็คือการทำงานของ ลูกสูบด้านในก็จะเป็นการทำงานแบบ วิ่งไปสลับ วนไปนะครับ ซึ่งเป็นการทำงานระบบเป็นระบบของตัวปั๊ม HST ที่สร้างขึ้นมา โดยเป็นระบบออโต้นะครับตัวนี้ ซึ่งหลักการทำงานก็คือจะใช้แผ่นเอียงเป็นตัวบังคับทิศทางนะครับ ถ้าอยู่ในแนวระดับตรง มอเตอร์ หรือว่าไอตัวเพลาที่จะเข้ากับตัวแกนเฟืองเกียร์นั้นก็จะหยุดนะครับ ถ้า เอียงไปด้านใดด้านหนึ่ง มอเตอร์ก็จะหมุนกลับด้านกันนะครับ หลักการทำงานก็มีประมาณแค่นี้นะครับ หลักการทำงานของมอเตอร์ของ HST ตัวนี้จะเป็นการ ทำการ modify เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะเอาตัวปั๊มนะครับ มา test กับเครื่อง test นะครับ เครื่องทดสอบที่ทางร้านเราทำขึ้นมานะครับ เพื่อดูรายละเอียด เช็ครายละเอียดดูว่า มีจุดตรงไหนที่ต้องปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมนะครับ ตัวนี้ก็คือ หลังจากที่เรา modify เสร็จเรียบร้อยเอาเข้าเครื่อง test นะครับ ความแตกต่างที่เกิดขึ้นนะครับ แน่นอนครับอัตราการไหลของน้ำมันนะครับที่ต้องการนะครับ อัตราการไหลของน้ำมันที่เราต้องการคือต้องการอัตราการไหลของน้ำมัน ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ ซึ่งเราทำการ modify ปั๊มชาร์จนะครับ ใส่เป็น โรเตอร์ DC 70 นะครับ ซึ่งจะมีความหนาเยอะกว่าโรเตอร์ของ DC 60 เพื่อจะเพิ่มอัตราการไหลของน้ำมันนะครับ ผ่านเข้าไปยังกรองครับ ส่วนกรองเราก็ทำการ modify นะครับ ใส่ spacer เพื่อให้สามารถ ใส่กรองของ DC 70 หรือว่าของ 95 ได้นะครับ เพื่อ กรองให้ทันกับอัตราการไหลที่เพิ่มมากขึ้นของ ปั๊มชาร์จนะครับ ซึ่งอัตราการไหลที่เพิ่มมากขึ้นก็จะส่งผลให้ ไอ้เจ้าตัวกรองนี้ทำงานมากขึ้น เราจึงต้องเปลี่ยนกรองนะครับ เพื่อให้ มีความ เหมาะสมและก็สมดุลกันนะครับ เพื่อให้น้ำมันไหลเข้าไปในปั๊มได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนด้านในเราก็ทำการ modify นะครับไอตัวแผ่นเอียงนะครับ เพิ่มรายละเอียดเข้าไป แล้วก็พวกบล็อกนะครับที่เราทำการ modify นะครับ ส่วนรายละเอียดเจาะลึกนั้นเราไม่สามารถเปิดเผยได้นะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นการทำการทดลองปั๊มเช็คแรงดัน เช็คอุณหภูมินะครับ เช็คอัตราการไหลของน้ำมันนะครับ ซึ่ง ผลที่ได้ในการ ตรวจสอบแล้วก็เอาเข้าเครื่อง test นะครับ ก็เป็นที่น่าพอใจนะครับ ส่วน EP ต่อไปก็จะเป็นการที่จะนำ ปั๊มตัว modify นี้ให้กับลูกค้า มีลูกค้าที่จะ อาสานะครับ นำปั๊มตัวนี้ไปทดลองกับรถเกี่ยวของลูกค้านะครับ แล้วก็ทำการเกี่ยวจริงนะครับ ช่วงนี้ก็มีข้าว ที่เหลือพอที่จะเกี่ยวนะครับ เก็บงานนะครับ อยู่แถวเขตอำเภอใกล้ๆเคียงนะครับ กับทางร้านนะครับ ก็ลูกค้าจะอาสาเอาปั๊มไป test ให้ ถ้าได้ผลยังไงเราจะเอาคลิปนั้นมาเป็นคลิปต่อจาก EP 1 นะครับ เป็น EP ที่ 2 เพื่อสรุปว่าไอ้ปั๊มตัวนี้เมื่อเราทำการ modify ไปแล้วเนี่ย ผลที่ได้ กับการทำงานจริงเนี่ยประสิทธิภาพจะเพิ่มมากขึ้นมากน้อยแค่ไหน แต่อัตราการไหลการเพิ่มอัตราการไหลของน้ำมัน แล้วก็เพิ่ม แรงของปั๊ม DC 60 ที่เราต้องการตัวนี้นะครับ ก็คือจากการ test เบื้องต้นนี้เป็นที่น่าพอใจนะครับ ก็คือรอบความเร็ว ระหว่าง 2 ด้านนะครับ เพิ่มมากขึ้นนะครับ อัตราการไหลการโดดดีขึ้นนะครับ ส่วนที่จะเอาไปใส่กับรถลูกค้านี่ก็คือต้องดู ส่วนประกอบด้านนอกนะครับ เช่นในพวกสายนะครับ แล้วก็น้ำมันนะครับ พวกนี้นะครับ ต้องไปดูตรงนั้นด้วย ถ้าเกิดตรงนี้ ถ้าเกิดจุดตรงนี้ จากไอตัว สายเข้ามาหาปั๊มเนี่ย มีปัญหาเนี่ยก็จะ ได้ประสิทธิภาพน้อยลงไปนะครับ ตอนนี้คือเป็นการ test อุณหภูมิ test ทุกอย่างนะครับ ก่อนที่จะเอาไป ส่งให้ลูกค้าเพื่อให้ลูกค้านำไปทดลองเกี่ยวจริงให้นะครับ ตัวนี้เป็น DC 60 ก่อนหน้านี้นะครับ เคยแจ้งลูกค้าไปว่าเราจะทำปั๊ม DC 70 ติดกับรถ 60 นะครับ แต่พอเรามาทำการคำนวณแล้วก็ ทำการวิจัยดูแล้วว่าการคุ้มทุนของเอาปั๊ม 70 มาติดกับรถ 60 เนี่ย มันมีคอสที่สูงกว่านะครับ ทางร้านเราก็เลยต้องเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนแผนก็คือ เปลี่ยนแผนมาทำปั๊ม DC 60 ให้ได้กำลังเพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็ ปรับปรุงให้ สามารถใช้งานได้ยาวนาน ขึ้นนะครับ อย่างไม่ได้ก็ตามที่เราคำนวณตามที่เราคิดกันไว้น่าจะอยู่ประมาณสัก 90% นะครับ 90% กับ การลงทุนที่จะทำปั๊มลูกนี้ หรือว่าลูกค้าที่จะเอามาทำนะครับ ค่าใช้จ่ายก็ ไม่สูงมากนะครับ แต่ก็คือต้องรอการทดลองครั้งที่2นะครับ ให้ได้ผล กับ ตัวปั๊มนี้เอาไปใช้งานจริงแล้วจะได้ผล ออกมา มากน้อยแค่ไหนตัวนั้นเดี๋ยวจะเอามาอัปเดตให้ลูกค้าดูอีกทีนะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดว่า ทางร้านเราได้ทำการทดลองเสร็จเรียบร้อยเลยเดี๋ยวผมจะเอารายละเอียดส่งให้ลูกค้าดูอีกทีหนึ่งนะครับ น่าจะเป็นภายในอาทิตย์หน้านะครับ ก็รอติดตามชมแล้วกันครับผมคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ ถ้าเกิดท่านใดที่สนใจเกี่ยวกับปั๊ม ตัว Modify นะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ทางเฟซนะครับเฟซไลน์แล้วก็หรือว่าทางช่องทาง YouTube นะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาละสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับผมขอบคุณมากเดี๋ยวจะอัปเดต ไอตัว EP 2 การทำงานจริงของปั๊ม Modify ของทางร้านเราอีกทีหนึ่งน่าจะเป็นประมาณอาทิตย์หน้านะครับ ถ้าไม่อาทิตย์หน้าก็คือถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวจะแจ้งไปในเพจอีกทีให้ลูกค้า รอติดตามชมกันได้ โอเคครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ